ครับผมสวัสดีครับก็พบกับเป้ารีวิวนะครับผมก็พบกับผมเหมือนเช่นทุกครั้งเนาะกับการที่ผมจะนำสินค้าเครื่องมือช่างมารีวิวคุณสมบัติในเบื้องต้นให้พี่ๆได้ชมกันนะครับผมวันนี้ก็ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะครับผมก็จะพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ก็เป็น ช่วงเวลาดีเนาะกับสินค้าที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับก็เป็นสว่านไร้สายนะครับผมเป็น สว่านไร้สายราคาย่อมเยาเนาะครับผมแต่ว่ามาด้วยคุณภาพหลากหลายเลยนะครับผมตัวนี้ก็สินค้าที่ผมนำมาเนี่ยครับผมก็เป็นสว่านไร้สายของ Rowel นะครับสินค้า Rowel เนี่ยก็รับประกันให้อยู่ที่1ปีนะครับผม ส่วนรุ่นที่ผมนำมาเนี่ยครับก็เป็นรุ่น DBDT200 นะครับผมสว่านไร้สายตัวนี้มาพร้อมกับตัวกำลังเครื่องอยู่ที่12โวลต์นะครับความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 1.5 แอมป์เนาะตัวเนี้ยราคาเนี่ยพันปลายๆเนี่ยมาพร้อมกับแบตเตอรี่2ก้อนเลยนะครับผมครับแล้วก็ตัวนี้เป็นสว่าน3ระบบเนาะสามารถเจาะเหล็กไม้แล้วก็ปูนได้ขันสกรูขันน็อตได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับผมตัวนี้เนาะตัวเนี้ยสามารถปรับรอบนะครับได้2ระดับเนาะตัว รอบแรกเนี่ยเกียร์แรกเนี่ย รอบสูงสุดอยู่ที่400รอบต่อนาทีนะครับผม ตัวส่วนรอบสูงสุดของเขานะครับเกียร์2เนาะก็ได้รอบอยู่ถึง 1,500 รอบต่อนาทีเลยนะครับผม แล้วก็สามารถเจาะไม้นะครับได้ถึง20มิลเลยนะครับส่วนเหล็กเนี่ย10มิลนะครับผมส่วนคอนกรีตเนี่ยปูนเนี่ยสูงสุดอยู่ที่8มิลนะครับผมครับเดี๋ยวเรามาดูตัว body เครื่องเนาะครับผม ก็ปรับได้นะครับเกียร์1เกียร์2นะครับผม ก็ปรับได้เนาะขันสกรูได้นะครับก็เหมือนสว่านโดยทั่วไปเราสามารถปรับแรงบิดได้เนาะข้อดีของสว่านไร้สายนะครับผมก็เหมือนทุกคลิปเนาะเมื่อเราตั้งแรงบิดเนี่ย ตรงตามที่ แรงขันสุดแล้วเนาะสกรูยิงไปสุดแล้วเนี่ยมันก็จะฟรีให้เลยนะครับ ครับผม ครับหรือว่าพี่จะปรับมาที่เจาะเหล็กเจาะไม้ได้นะครับหรือว่าตัวเนี้ยสามารถเจาะกระแทกได้เนาะเจาะปูนได้เลยนะครับผมซ้ายขวาได้เนาะเดินหน้าถอยหลังได้นะครับผม ครับแล้วก็ตัวมาพร้อมกับตัวกล่องเลยนะครับตัวกล่องเลยเนาะกล่องกันกระแทกอย่างดีเลย ครับผม ครับผมมีกล่องกันกระแทกให้เนาะมีแบตเตอรี่ให้2ก้อนนะครับผมแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จเนาะครับผมตัวนี้อีกนิดนึงนะครับสามารถจับดอกได้สูงสุดอยู่ถึงได้ที่10มิลเลยนะครับผมตัวนี้ ครับ10มิลเลย ระบบแต่ยังเป็นแปลงถ่านอยู่นะครับผมครับก็พี่ๆท่านใดนะครับสนใจก็ มาดูสินค้าได้เนาะที่ไทยวัสดุนะครับผมทุกสาขาเลยหรือว่าห้างชั้นนำโดยทั่วไปนะครับผมหรือว่าผมก็จะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับทุกอย่างเช่นทุกๆคลิปเนาะพี่ๆก็สามารถดูเบื้องต้นได้นะครับผมสุดท้ายก็ฝากกดติดตามผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยเนาะครับผมแล้วก็กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับผมก็จะพยายามทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ